แข็งแรงแข็งแรงนะเดี๋ยวจะเจอกันอีก
คิดถึงเนาะ
ไปเที่ยวกันไม่ต้องนัดแล้ว
<laughs> โกแล้วโกสบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะไม่เป็นไรเลย
เหรอไหนเดินให้ดูหน่อยเดินดีๆนะเดินโชว์นะโชว์หน่อยโชว์หน่อย อ่า โอเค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 
ค่ะ
แล้วเช้ากินอะไร
กินทุกอย่าง
กินทุกอย่างมีอะไรบ้าง
กินกาแฟ
เอ้า <laughs> กิน
ไมโลเออแล้วก็อะไรกินตั้งหลายอย่างเนี่ย
เออ
ทั้งไมโลมีทั้งอะไรวะ หลายอย่างงาดำมีทั้งอะไรไม่รู้แม่ไม่รู้เรื่องเนี่ย
เออ เออ อืมแล้วชอบกินอะไรบ้างคะ
อืม
เออ
อะไรก็ได้
เออคืออะไรก็ได้
อืมแต่อยู่ตอนนี้เสียเอาน้ำพริกมั่งอะไรมั่ง
แล้วใครทำกับข้าวให้กินคะ
ก็ เมื่อคืนนี้มันทำแล้วโกทำ
เออโกทำกับข้าวเองเหรอ
ก็นั่งทำเนี่ยเตาอยู่เนี่ย
อุ้ยเก่ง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 มากเลยแม่ไม่ทำแล้วนะเดี๋ยวนี้กับข้าว
วันหลังก็ทำมาหน่อยมาทำ
เออ
ทำน้ำพริกอะไรก็ทำ เพราะเอามาวางให้เขาแข็งแล้วมันทำ
เออ โอเค
ทำหน่อยทำดีอยู่
ฝีมือ ไหนไหนดูมือนี่ฝีมือยังอยู่ไหมอุ้ยฝีมือยังอยู่
ได้อยู่
<laughs> เออใครๆก็ชอบกินกับข้าวโกเฮียง
น่า
<laughs>
น่ารักพูดอาจารย์ว่า นี่นะเป็นคนน่ะใครๆก็ยังรักแม่นะยังเป็นอะไรไม่รู้
เออใช่ใครๆก็รักแม่ทั้งนั้น
เด็กมันมันน่ารักกันทั้งนั้นแหละ
<laughs> ทุกคนก็รักโกหมดทุกคนเลย คิดถึงจะแย่แล้วเนี่ย
อืมแม่อยู่นู่นเออเอออะไรอากาศดีแม่แข็งแรงขึ้นเนาะ
แข็งแรงเยอะเลยค่ะ
นี่